ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทางหนึ่งกันยายนโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟัง ใบนี้ครับผม ก็ เป็นแนวทาง หลักร้อยสิบหน่วยแบบสองตัว สองสี่สองสี่ แนวทางที่แล้วห้าเจ็ดแนวทางใหม่นี้สองสี่นะวิ่ง ร้อย วิ่งร้อยสิบหน่วยนะท่านผู้ชมนะ สองตัวนะแบ่งปันสองตัว ต่อไปครับผมสามตัวคูณหกประตู สองห้าหนึ่ง แปดหนึ่งหก สองห้าหนึ่งแปดหนึ่งหกนะ ยังไงก็ ขอบคุณมากไปต่อ ใบนี้ครับเน้นบน หกเก้าหกหนึ่งการห้าหก หกหกเก้าศูนย์หกเก้าแปดหกหนึ่งสี่หกหนึ่งศูนย์หกหนึ่ง การ เก้าสามหกหนึ่งเก้าหนึ่งแปดสองเจ็ดสาม ต่อไป ครับผมใบนี้แนวทางสองตัวบน จากหลายแนวทางนะ เวียงพิง ชวโรด หลักสิบชูน หลักหน่วยชูนจับคู่ให้พิจารณา สองสอง สองเจ็ด สามสองสามเจ็ดสี่สองสี่เจ็ด สองสองสองเจ็ดสามสองสามเจ็ดสี่สองสี่เจ็ด ไปต่อครับผมใบนี้ ใบนี้ครับผมแบ่งปันหลักหน่วย ตัวเดียว นะอดีตก็มีหลุดมีผ่านบ้างนะ แนวทางใหม่นี้ก็ แบ่งปัน เป็ดตัวเดียวสองสูตรชูนเป็ดตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้ เป็ดสอง เป็ดศูนย์ เป็ดสามเป็ดห้าเป็ดหก เป็ดห้าศูนย์เป็ดสองสี่ ต่อไป ครับผมใบนี้ ใบนี้ครับผม Panchakorn แบ่งปันเจ็ดหก และก็แบ่งปัน ชุด เจ็ดสามหก เจ็ดสามหก หนึ่งสามหก หนึ่งสี่หก ห้าเจ็ดสาม เจ็ดสามหกหนึ่งสามหก หนึ่งสี่หกห้าเจ็ดสาม สี่ชุดนะท่านผู้ชม ต่อไป ครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง สามแปดหนึ่งห้าสาม สามแปดหนึ่งห้าสาม สามสูตรนะสูตรที่หนึ่งที่สองที่สาม แบ่งปันสามแปดหนึ่งห้าสาม สามหนึ่งสามแปดหนึ่งสามสามห้าสาม แปดห้าสาม แปดหนึ่งห้าหนึ่งห้าสามสามแปดสาม ต่อไป ครับผมใบนี้ รวมตัวคัด ชุดสาม ตัวตรอง วันชาย ดับ เด่นสิบหน่วยดับหลักสิบหน่วยเหลือเด่นเก้าหนึ่งศูนย์ เก้า สามศูนย์ เก้าหกศูนย์ เก้าศูนย์สอง เก้าศูนย์สองท่านผู้ชม ขอบคุณจริงๆต่อไปครับผมใบนี้ ไม่ได้แบ่งปันตัวเดียวแปด สองสูตรนะ สองสูตรแปดแปดก็จับชุดห้าแปดแปด ซูมก่อน สี่แปดแปด เก้าแปดแปด หนึ่งแปดแปด ศูนย์แปดแปดนะ แบ่งปันห้าชุดท่านผู้ชม แบ่งปันห้าชุด ให้ พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไป ครับผมใบนี้ ใบนี้อดีตผ่านไหมเอ่ยผ่านนะในทันใหม่นี้ครับแปดเจ็ดสาม เก้าเจ็ดสาม แปดเจ็ด เก้าเจ็ดเจ็ดสามแปดสาม โปรดใช้ วิจารณญาณ ในการ รับชมรับฟังด้วย ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม สิบหน่วย แปดสาม สามแปดแปดแปดสามสาม แปดสาม สามแปดแปดแปดสามสาม สี่คู่นะ แบ่งปันสี่คู่นะ ต่อไป ครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง สามกับหก ดึงหก สี่สามหกสาม เก้าสาม หกสี่ หกแปดหกเก้า แปดห้าหก ห้าสี่สามแปดหกสาม ต่อไปครับผมใบนี้ มาลิ แบ่งปันแนวทางชุดบนสี่เจ็ด เก้าเจ็ด สี่แปดเก้าแปด สี่เก้า เจ็ดเก้านะ สี่เจ็ดเก้าเจ็ดสี่แปดเก้าแปดสี่เก้าสามเก้า ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง ชุดสามตัว และก็สองตัวอดีตผ่านนะ ในตอนที่แล้วผ่านหลักร้อยสิบนะ ผ่านโคตุ๊ดในตอนใหม่นี้ครับห้าศูนย์ห้าเก้า หกศูนย์หกเก้า ห้าศูนย์ห้าเก้าหกศูนย์หกเก้าชุดสามตัวห้าหกศูนย์ ห้าหกเก้า แปดศูนย์ห้าเก้าศูนย์เก้าห้าศูนย์เก้าหก ต่อไป ครับใบนี้ครับหกสี่เก้าเจ็ดหกสี่ เก้าเจ็ดหก สี่เก้าเจ็ดสี่เจ็ดสี่เก้าห้าสี่ห้าเก้าหกสี่ หกห้าเจ็ดห้าเจ็ดหกเก้าหกเก้าเจ็ดนะ หกสี่เก้าสี่เก้าหกสี่เก้าหกท่านผู้ชม ขอบคุณจริงๆเลยนะแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยแบ่งปันแนวทางล่าง เจ็ดสอง เจ็ดสองนะอดีตที่แล้วห้าศูนย์หกสาม เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันคู่เดียวเจ็ดสอง เจ็ดสองให้พิจารณา ต่อไป ครับผมใบนี้เอ้ยเด่นล่างสามตัว เก้า ศูนย์หก เก้าศูนย์หกนะ สามตัวนะแบ่งปันสามตัวให้พิจารณา อดีตก็ ผ่านนะแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเก้า ศูนย์หกนะ ต่อไปกระผมใบนี้เอ้ยแบ่งปันแนวทาง อดีตผ่านนะ แล้วท่านใหม่นี้ครับผมหกห้าสี่ หกห้าหก แปดห้าสี่ แปดห้าหกนะสี่ชุด แบ่งปันสี่ชุดให้พิจารณา ต่อไปครับใบนี้จับคู่เด่นบน จากหลายแนวทาง แปดสองสอง แปดสองเจ็ด แปดสามสอง แปดสามเจ็ด แปดสี่สอง แปดสี่เจ็ดนะท่านผู้ชม แบ่งปันหกชุดนะ ต่อไป ครับผมใบนี้ชุดบน สามสี่ศูนย์ ศูนย์สี่แปด เก้าสี่เก้า ห้าสี่เจ็ด ห้าสี่แปดนะ มาลิมาลิ เจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยชุดสามตัว สามสองสี่ แปดห้าสอง เจ็ดหกห้า แนวทางใหม่นี้ครับผมแบ่งปันเก้าสี่หกนะ และก็ศูนย์สี่หกนะท่านผู้ชมสองชุดนะ แนวทางใหม่นี้แบ่งปันสองชุดให้พิจารณา เป็นแนวทาง ยังไงก็ ขอบคุณอย่างมาก ไปต่อกระผมใบนี้ ท่านนี้แบ่งปัน เด่นบนหกร้อยสิบหน่วยแปด หลัก สุดที่หนึ่งสุดที่สองชูนหกจับคู่สองสี่สองหกสองสาม ห้าสี่ห้าหกห้าสาม หกสี่หกหกหกสาม แปดสองหกแปดห้าหก แปดหกสี่แปดหกหกแปดหกสามการแปดสองห้า ต่อไปกระผมใบนี้ แบ่งปัน คู่บนล่าง ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์สี่สี่ศูนย์สองคู่นะ ในทันที่แล้วหกสามสามหก ต่อไปกระผมใบนี้เอ้ยแบ่งปัน แบ่งปันตัวเดียวศูนย์สิบหน่วย สิบหน่วยล่างแบ่งปันศูนย์ตัวเดียวเนาะ ท่านผู้ชม คลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้นะเราพบกันใหม่ คลิปหน้าคลิปใหม่ ขอบคุณและก็ขอสวัสดี โชคดีครับผม